สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันจันทร์นะคะที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องท่านไหนที่นะคะดูไลฟ์ของป้าหมอก่อนหน้านี้ไลฟ์สดนะคะคุยนะพบปะพูดคุยและดูดวงส่วนตัวและที่สำคัญมีสินค้าประจำหน่าย <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะทักทางไหน ไอ ดี ไลน์นี้เลยค่ะนะคะใครที่นะคะจิ้มสั่งเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วไปสั่งมาเดี๋ยวตามไปหลอนนะคะพี่น้องจ๋านะทัก ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ <laughs> ที่จะอุดหนุนกันนะคะนี่ธูปปู่นะคะเวสสุวรรณนะคะแล้วก็ตู้ธูปไอ้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะพี่น้องคะแป้งดีเศรษฐีโชคนะคะทำบุญร่วมกันนั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีสินค้านะคะของพี่น้องในช่องเรานั่นเลยนะคะนี่นะจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะขนมขบเคี้ยวอ่ะเขาบอกว่าอาหารว่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่างหรอกค่ะกินได้ตลอดนะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่สิบห้า สิบหกแล้วก็จะสิบเจ็ดนะกินในระหว่างที่เราจะคำนวณตัวเลข <laughs> เด็ดๆนะฮะถั่วจาทีโอนะขายขายขายของก่อนนะอย่าเพิ่งกดนี้นะคะพี่น้องคะขายสินค้าก่อนนะคะหาตังค์นะคะหาตังค์เสี่ยงโชคหน่อยเออไม่ใช่ค่ะ <laughs> นะคะขายของให้กับพี่น้องในช่องนี้เลยได้ค่ากาแฟเนาะนะคะผลไม้นะคะอบแห้งรวมสิบสองชนิดนะยกตัวอย่างนะมีเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะเออสตรอเบอรี่อบแห้งนะลูกเกดเม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็เกาลัดนะสินค้าที่มาจากช่องป้าหมอน่ะคุณภาพนะคะบอกเร็วนะเออป้าหมอจะรีวิวเฉพาะสินค้าที่หนึ่งป้าหมอชอบสองนะคะคือสินค้าที่ดีมีคุณภาพและราคาไม่แพงนะคะจับต้องได้นั่นเองค่ะนะคะเออถั่วนะคะโชว์ไปแล้วเรื่องถั่วนะคะอ่าผลไม้อบแห้งนะคะแล้วก็อะไรอีกอินทผลัมนี่นะคะ ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะห้าร้อยกรัมนะคะนี่อันนี้แบบมีก้านนะคะโอ้ยมีอีกหลายตัวนะคะพี่น้องขานะเอาแค่นี้ก่อนนะอุดหนุนกันมาค่ะพี่น้องค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะในงวดที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะสำหรับผู้ที่นะคะอุดหนุนผลิตภัณฑ์มาโอ้ยไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าอืม และใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะวันนี้ขอให้ออกมาเป็นแนวทางที่แม่นยำนะจ๊ะนะจ๊ะเอาว่าอย่างนั้นขอครูบาอาจารย์ อ่ามาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะขึ้นไพ่ดีอยู่นะคะพี่น้องค่ะขึ้นไพ่ราชินีนะคะเอ็มเพรสนั่นคือเกิดความอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่องหรือนะคะร่ำรวยเงินทองว่าอย่างนั้นแต่ในวันพรุ่งนี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของพันธสัญญาก็บทกฎหมายนะคะที่จะทำร่วมกับเราเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราต้องอ่านให้ดีนะไม่งั้นเราจะเสียเปรียบได้มีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลนะคะไปตามหมอนัดนะคะไปหาหมอไปแก้ปัญหาได้ด้วยทุกอย่างลงตัวดีขึ้นแต่ต้องประคับประคองนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะบริวารครอบครัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสามหนึ่งแล้วก็หกสี่สามหนึ่งหกสี่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆอ่าว่าอย่างนั้นนะคะเออมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะพี่น้องวันจันทร์จ๋าสู้ๆจ้ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันโอ้โหติดตามติดกับหัวห้อยหัวทิ่มในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพปวดหัวปวดไมเกรนนะคะประสาทจะจับนี่พี่น้องวันจันทร์นี่ไม่ได้นะคะนะคะลุกขึ้นมาเนาะแปดดาบแปดดาบก็อึดอัดกดดันตัวเองยังไงไม่รู้หาเรื่องใส่ตัวแล้วก็เป็นห่วงคนรักที่อยู่ไกลๆเป็นห่วงคนในครอบครัวนะคะคือประมาณนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ค่ะอย่าได้เป็นห่วงนะคะเราทำปัจจุบันให้ดีดูแลเขาให้ดีก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่น้องคะบางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะโดยที่ไม่อยากจะไปถ้าเราไปแล้วดีก็โอเคค่ะนะไปทำงานทำกิจทำการไปหาลูกค้าไปค่ะนะคะพี่น้องคะทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วในโลกใบนี้นะคะโลก กลมๆโลกกลมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าเราไปอยู่ตรงไหนเจริญตรงนั้นไปค่ะพี่น้องวันจันทร์นะอย่าได้ยึดติดอยู่กับที่ใดที่หนึ่งนะอันนี้ไพ่ก็บอกนะไม่ได้สอนนะคะโอเคนะใครที่กำลังปวดหัวปวดไมเกรนก็หาอยู่หายาทานเข้าพรุ่งนี้จะได้เดินต่อนะคะพี่น้องวันจันทร์จ๋านะอ่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนั่นเองเลขเฝ้าของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปด หนึ่งสอง นะแล้วก็หกแปดหนึ่งสองหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารเด่นในเรื่องของการงานค่ะนะคะอ่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปิดกิจการขยับขยายในส่วนของกิจการมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้ขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ก็จะได้รับการนะคะตอบรับนะคะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูลและเหตุผลนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปดสี่เก้าสี่แปดสี่เก้าสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันพุธกลางวัน The Star นะคะสิ่งที่เราคอยจะได้รับความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องให้รอหน่อยหนึ่งนะคะในเรื่องของการงานก็โอเคส่วนในเรื่องของหุ้นส่วนในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะไม่โอเคนะคะจะหุ้นส่วนยังไงก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะอ่าดูดีๆนะคะไม่งั้นเราจะหกหักผิดหวังพี่น้องวันพุธกลางวันใครที่แอบรักใครอยู่นะคะแล้วคิดว่าเขายังโสดนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยหนึ่งนะคะก็มีความรู้สึกว่าจะผิดหวังเอานะคะเซ็งเป็ดเลยนะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกระดูกไม่ใช่โทษ ความดันไขมันนะคะในส่วนของหัวใจนะคะพี่น้องจ๋านะระมัดระวังเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็สามสี่หนึ่งเจ็ดสามสี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนพุธกลางคืนเดินทางเดินทางแล้วได้เงินเดินทางแล้วได้ทรัพย์สินเดินทางแล้วดีเพราะว่าอย่างนั้นนะคะในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องมรดกในเรื่องการเงินดีขึ้นนะคะแต่เหมือนกับว่าทุกขลาภนะคะได้เงินเสียเงินคือพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะอ่าแล้วก็มีในลักษณะของเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังด้วยจิตตกหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะสุขภาพระวังตรงส่วนหลังทั้งหมดนะคะกระดูกทับเส้นนี่ว่าอย่างนั้นเลยแผ่นหลังทั้งแผ่นเลยระมัดระวังให้ดีนะคะแล้วก็ในส่วนของบริวารเครือญาติได้ข่าวไม่ดีด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะยังไงแล้วก็อย่าจิตตกนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็แปดค่ะเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะโชคดีนะคะในเรื่องของคู่รักคนรักนะ เจอรักแท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วระมัดระวังจะทะเลาะกันบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังในวันพรุ่งนี้นะคะระวังที่จะมีปากมีเสียงทะเลาะกันผิดใจกันกับบริวารในที่ทำงานในระดับหัวหน้าลงมานะคะพี่น้องขานะระมัดระวังให้ดีนะคะอืมบางท่านจำเป็นที่จะต้องออกจากงานเก่าแต่ได้งานใหม่ทันทีมีโอกาสนะคะเปลี่ยนงานมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์งานใหม่ๆนั่นหมายหมายถึงว่าจบงานหนึ่งจะได้งานใหม่ทันทีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านในช่องด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะเล็กๆน้อยๆนะระวังเอาไว้ไม่เกิดจะดีนะคะพี่น้องนะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามสองแล้วก็หนึ่งหก สามสองหนึ่งหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันนะคะวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนะเด่นในเรื่องงานเด่นในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะกิจการที่ทำร่วมครอบครัวรอเงินอยู่ก็จะมีเงินหมุนเข้ามามีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานมีโอกาสขยับขยายนะคะในตำแหน่งงานได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะป้าหมอทำนายสั้นๆเพราะดีหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านของเราเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สี่สองเก้า สี่สี่สองเก้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นอืมพี่น้องวันเสาร์มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆหรือเปล่าคะเช่นเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องเรื่องของตำแหน่งงานแต่เปลี่ยนแล้วเป็นไปในทางที่ดีขึ้นและคิดวิธีการหาเงินก็จะมีเม็ดเงินกองอยู่ข้างหน้านะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้ข่าวดีในวันพรุ่งนี้นะคะมีโอกาสดีทุกเรื่องให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วอย่าบ้าพลังนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข หนึ่งสี่เจ็ดหก หนึ่งสี่เจ็ดหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยอะไรก็ในวันพรุ่งนี้ใครนะคะรอเงินอยู่ขอให้เงินเข้ามือนะคะขอให้มีโชคมีลาภเข้ามือค่ะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะพี่น้องจ๋านะสวัสดีค่ะ